อันนี้ก็นะครับจะเป็นในส่วนของลักษณะตัวอย่างที่เรียกว่า Three Hinge Arch นะครับ ก็คือใน ตัวอย่างโครงสร้างตัวนี้นะครับ จะมีลักษณะมี hinge อยู่3ตำแหน่ง Three ก็คือ3นะครับ hinge ก็คือแบบจุดหมุนหรือแบบหมุดนะครับมีอยู่3จะมีหมุดแบบภายนอก นะครับ ก็คือตรงฐานรองรับนั่นเองเห็นไหมฮะเป็น hinge ทั้ง2ตัวเลย อันนี้เรียกว่า hinge ภายนอกและนี้เรียกว่า hinge ภายในหรือเรียกว่า internal hinge นะครับ แล้วโครงสร้างมีลักษณะเป็นแบบโค้งแบบนี้ arc แปลว่าโค้ง หลังคาโค้งแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีแรงกระทำตรงนี้ก็เป็นแรงกระทำบริเวณหรือแรงกระจายใช้ความรู้เดิมครับเรื่องเซนทรอยด์ศูนย์ถ่วง นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบจุดให้มาเลย โจทย์บอกว่า ให้หาเลยครับให้หาแรงปฏิกิริยาที่จุดรองรับที่จุด E จุด F แล้วก็ internal hinge ที่จุด A นะผมก็พูด คำเดิมๆก็คือว่าถ้าเรา take moment เป็นอะไรไปก็อารมณ์ประมาณนี้ครับ มันผมว่าวันนี้ที่เราแนะนำกันเนี่ยมันเหมือนเรื่องเดียวกันแหละครับ นะครับแค่เรามีพื้นฐานว่าเราทำแตกแรงเป็น take moment เป็นแล้วก็ไปได้แล้วครับ นะเพราะนั้น เริ่มต้นเนี่ยอันนี้ไว้ก่อนนะครับให้เราวาดเป็น free body ทั้งระบบออกมาก่อน ทั้งระบบก็คือตรงฐานรองรับหรือตรงหมุดภายนอก hinge ภายนอกเนี่ยเราก็ใส่ตัวไม่ทราบค่าลงไปอย่างละ2ตัวใช่ไหมครับ แล้วเราก็มุ่งมา่ปรารถนาว่าจะหาแรงปฏิกิริยาพวกนี้ให้มันครบให้ได้ นะเท่านั้นเอง อันนี้ไม่ต้องแปลงอันนี้เราแปลงเป็นแบบจุดนะ เข้าใจไหมครับ ใช้ความรู้เดิม F สี่เหลี่ยมหรือแบบสม่ำเสมอเราไม่เก่งคางหมูเราแบ่งเป็น2รูปคือสี่เหลี่ยมกับอะไรครับสามเหลี่ยม ตรงสี่เหลี่ยมก็เอา4คูณกับความยาวตรงนี้3เมตรเอาไหวนะครับความรู้เดิมที่มันผ่านมา ได้12นะครับ12ตัวนี้คือ F ของสี่เหลี่ยม นะครับส่วนของสามเหลี่ยม1/2ถูกต้องไหมครับ คูณ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ต้องเหลือแค่เลขอะไรเอ่ยคูณฐาน เรา10ลบ4ว่าเถอะใช่ไหมครับตรงนี้มีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมครับ1/2คูณฐานอันนี้ กว้างคูณยาวอารมณ์แบบนี้นะครับเรามาเขียนแล้วเถอะ สูงสูงก็ต้องสูงเท่าไหร่ครับสามเหลี่ยม สูง3ได้9เอา9ไปทิ่มตรงเซนทรอย นะครับ ต่อมา ให้ใช้ free body ทั้งระบบ หาแรงปฏิกิริยาที่ hinge ภายนอกเนี่ยเท่าที่จะหาได้ เท่าที่จะหาได้ E กับ F เนี่ยมัน2ตัวไม่ทราบค่าเหมือนกันถูกต้องไหมครับ จะเอาใครเป็นจุดหมุนก็ไม่มีผลหรอกใช่ไหมครับ ในที่นี้หลักการถนัดของมนุษย์เอานิ้วจิ้มจุด E ตรงนี้จะสมมติขึ้นสมมติลงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวมันฟ้องเอง นิ้วจิ้มจุด E ถ้านิ้วจิ้มจุด E เนี่ย จะเป็นยังไง นะครับ จะมีแรงกี่แรงที่เป็นศูนย์ตอบได้ไหม ก็มี EY EX Fx ด้วยหรือเปล่า น่าจะเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านิ้วจิ้มจุด E เนี่ยก็แสดงว่าจะหา F อะไร Fy เราก็ไล่ take moment เลย นี่ผมให้ดูตามนี้เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราก็จะทำกันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนว่าเรามาคุยกันดีกว่านะครับ Fy คูณระยะ3จุดเท่าไหร่ครับ 3.6 ถ้าสังเกตตรงนี้ 3.6 ครึ่งหนึ่งคือ1จุดเท่าไหร่ครับ 1.8 มันจะตรงกับรัศมีวงกลมเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้คือเนี่ย ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น Fy คูณ 3.6 หมุนประมาณนี้ครับ Fy คูณ 3.6 นิ้วจิ้มจุดอะไรเนี่ยจุด E จุด E 12 คูณเท่าไหร่เอ่ยไม่ต้อง คูณ5คูณเท่าไหร่นะครับ12คือตรงนี้ก่อนขอโทษนะครับ อันนี้ทวนเป็นบวกใช่ไหมครับ ทวนเป็นบวก12ตัวนี้ก็หมุนอะไรครับหมุนทวน ต้องคูณ2ตัวนี้ใช่ไหมครับแบบนี้ก่อน ตอนนี้12ตัวนี้12ตัวนี้ลงครึ่งหนึ่งเนี่ย 1.5 1.5 ใช่ไหมครับอันนี้12ตัวนี้ก็คูณ 1.5 1.5 ไปไล่เอาเองนะครับ สุดท้าย9คูณ1เข้าใจไหมครับ เพราะสามเหลี่ยมถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนนะครับ3ส่วนเนี่ยส่วนละเมตรส่วนละเมตรใช่ไหมครับตรงนี้ ด้านทู่กินไป1ส่วน3 1ส่วน3ของ3ก็คือ1เมตรใช่ไหมครับ อันนี้หมุนแบบนี้ กลับเครื่องหมายย้ายข้าง ได้ออกมาเป็น Fy เอา Fy มาใส่ในรูปนี้ครับ ใส่รูปนี้ พอเสร็จแล้วลองดูที่ครับว่าด้วยความเป็น free body ทั้งระบบยังไม่ได้พูดรูปนี้เลยนะฮะ หาคำตอบอะไรได้อีกบ้าง นะครับหาคำตอบอะไรได้อีกบ้างนะครับ ในความคิดของเราหาอะไรได้อีก ก็น่าจะใช้ซิกมาอะไรหาต่อครับ ซิกมา fy หรือเปล่า นะครับ ถ้าใช้ซิกมา fy จะหา EY ได้เป็นคำตอบที่ถูกแล้วครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทับเลยนะครับ อันนี้ นะครับ ซิกมา fy เท่ากับ0นะครับ เราลองไล่ดูก่อนนะครับ เขียนชื่อให้หน่อยนะครับใบเช็คชื่อหาไม่เจอมันเก็บห้องจนงงแล้วเนี่ย นะครับเขียนชื่อให้หน่อยครับใครมานะครับ ตอนนี้เราดู นะครับ เราจะหาซิกมา fy ได้เพื่อจะหา EY ซิกมา fy ก็มีแค่2ตัวนี้นะครับที่สู้กันใช่ไหมของทั้งระบบนะครับลงเป็นบวกก็ EY ขึ้นก็ fy EY ก็ 0.83 อันนี้ผมสมมติถูกหมดเลยนะครับผมสมมติเป็นลง ก็ได้ออกมาอีกหนึ่งคำตอบ นะครับ2ตัวนี้ มันไม่มีทางเป็นศูนย์หรอกครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนฟรีทั้งระบบเนี่ยจะได้แค่2คำตอบนี้ พวกนี้จะยังไม่ได้เข้าใจไหมครับ และตรงนี้ก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องจับมันทำไงครับแยกล่างออกมา แยกล่างออกมาเป็นรูปนี้ นะครับไปแยกให้เป็น นะครับไปแยกให้เป็น ไม่ต้องถ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะวางเนี่ยผมเตรียมให้ถ่ายแล้วผมวางไว้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ เราดูตรงนี้ อันนี้ก็ลอกอันนี้มาลอกอันนี้มาอันนี้ก็ลอกอันนี้มาใช่ไหมครับ ตรงนี้ internal hinge ที่จุด A หมุดแบบภายใน ก็แยกเป็น AY กับ AX ใช่ไหมครับแต่ต้องแยกให้มันหักล้างกันเข้าใจไหมครับ เขียนมันตรงกันข้ามกันหักล้างกัน แล้วก็หาคำตอบเนี่ยเล็กๆน้อยๆพวกนี้ให้ครบ นะครับ ซึ่งทั้งระบบจบไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วครับต้องใช้แยกล่างพอแยกล่างจะกลายเป็น2 member นี้ ใช่ไหมครับ ก็เอา member พวกนี้หาคำตอบที่เหลือให้ได้ free body ที่เลือกใช้นะครับก็ขอเลือกใช้ A M E นะครับ A M E ตามนี้ ถ้า AME ในเบื้องต้นเนี่ย อันนี้ผมนั้นเขียนไว้หมดแล้ว เราจะยังไม่รู้ตัวนี้ ใช่ไหมครับยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ แล้ว AY กับ AX เรารู้ยัง ก็ต้องยังไม่รู้ ใช่ไหมครับ เราจะรู้แค่ตัวนี้ตัวเดียว ใช่ไหมครับ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเราจะรู้ เราเลือกจุดหมุนเจ๋งๆเลยครับ ในที่นี้ถ้าดูตามที่แนะไว้ เอาจุดอะไรเป็นจุดหมุนครับ เอาจุด A เป็นจุดหมุน เอาจุด A เป็นจุดหมุนเพราะอะไร AY กับ AX จะได้ทิ่มจุดหมุนเข้าใจไหมครับที่ยังไม่รู้อ่ะ เราเลือกจุดหมุนดีๆจะมีชัยนะครับอันนี้ไม่รู้ทิ่มไปก่อน ถ้าเอาจุด A เป็นจุดหมุนแสดงว่าเราจะได้คำตอบเป็น E นะครับ EX เข้าใจไหมครับ เรานิ้วจิ้มเสร็จเราต้องตอบตัวเองให้ได้ใครหมุนได้มั่ง นะครับ EX คูณ 4.8 วงกว้างครับ 4.8 ตามเป็นบวกนะครับจะหา EX นิ้วจิ้มจุด A หมดเนี่ย 4.8 เข้าใจไหมครับ 4.8 ตามเป็นบวก ส่วนที่เหลือที่หมุนได้จะมี EY 9 กับอะไรครับ 12 ที่เหลือทั้งหมดเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกาทั้งหมด เช่น 12 ตัวนี้ 12 ตัวนี้ นิ้วจิ้มครับลองทำดู 12 ตัวนี้ครึ่งหนึ่งก็ 1.5 ก่อนใช่ไหมครับ บวกอีกเท่าไหร่ 1.8 จะได้ 3.3 ไปลองไล่เรียงดู -9 ตัวนี้เช่นเดียวกัน ทำท่าหมุนดู จะได้ 3.8 ตรงนี้กิน2/3ใช่ไหมครับ ก็คือกี่เมตร2เมตร เอา2เมตรบวกกับอีก 1.8 ก็กลายเป็น 3.8 นิ้วจิ้มครับคูณระยะทางให้ถึง นะครับสุดท้าย EY ตัวนี้ตีวงตรงนี้ครับ ครึ่งหนึ่งของ 3.6 ก็คือ 1.8 นะครับ หมุนแบบนี้ แล้วที่เหลือเป็นกระบวนการของการย้ายข้างนะครับ หา EX นะครับตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆกลับเครื่องหมายย้าย 4.8 มาหาร ได้ 15.69 เอา EX มาใส่ในรูปครับ ใส่ตรงนี้แล้วกัน ทั้งระบบย่อยทั้งระบบเลย พอเสร็จแล้ว เราจะขาด AY กับ A นะครับ AY กับ AX ผมขออนุญาต วางทับเลยนะครับ อยากรู้ AY ก็ใช้ซิกมาอะไรหา FY ก็มี AY แรงขึ้น นะครับ แรงลงคือ 0.83 เนี่ยผมเขียนละเอียดแล้วนะครับลองไปไล่ดูอีกที ได้เท่านี้ อยากใช้ซิกมา Fx เพื่อหา A นะครับ AX ก็มีแรง AX แรง 12 แรง 9 แล้วก็ EX ใช่ไหมครับแล้วเขียนสมดุลแกน x ลุยไปเลยนะครับ x ไปทางนี้ 15.69 นะครับ 15.69 คือ EX ไปทางซ้ายเหมือนกัน สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปทางขวา ติดลบตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆที่เหลือกลับเครื่องหมายคิดเลขได้ 5.31 เอา 5.31 ไปใส่ในรูป นะครับเป็น AX นะครับ ไปทางซ้ายไปทางขวาใช่ไหมครับหักล้างกันคำตอบคือ 5.31 นะครับ ถ้าเราหยุดแค่นี้ เราจะรู้ตรง support E ทั้งหมดแล้วถูกต้องไหมครับ แล้วตรงหมุดที่จุด A รู้แล้วหมดยังครับ รู้หมดแล้วหักล้างกันคำตอบเท่ากันถูกต้องไหมครับ เหลืออีกแค่คำตอบเดียวคือ F อะไรครับ fx fx หาได้สองแบบ คือหาจาก ซีกนี้ก็ได้ถูกต้องไหมครับ ถ้าหาจากซีกนี้ fx จะเป็นตัวแปรเดียวที่ยังไม่ทราบค่า เพราะว่า ax กับ ay รู้แล้วยังครับ รู้แล้ว เพราะนั้นอยากจะหา ex ก็น่าจะใช้ sigma fx จัดการถูกต้องไหมครับแต่พิจารณาที่ member A N F หรือ เราจะกลับไปที่ทั้งระบบก็ได้เข้าใจไหมครับ กลับทั้งระบบนี่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ใช่ไหมครับอันนี้ยังไม่รู้ ก็ได้ นะครับจะใช้ระบบย่อยที่เหลือหา fx หรือ กลับไปใช้ที่รูป free body ทั้งระบบก็ได้เพราะยังไม่รู้แค่อีกตัวแปรเดียวจริงไหมครับถ้ามองจากทั้งระบบ ก็จะทำประมาณที่เหลือดังนี้ ระบบย่อย ANF ขวามือ ใช้บริการ Sigma fx นะก็จะมี fx ที่สมมติไว้ไปทางขวา 5.31 5.31 คือ A เลยครับ AX แล้วก็ลบด้วยแรง ของ member ANF คือ 12 5.31 คือ AX ก็คิดเลขไปย้ายข้างมา ได้เป็น fx ออกมา จริงๆแค่นี้จบแล้วครับได้คำตอบครบหมดแล้วถูกต้องไหมครับทั้งที่ support นะที่จุด E กับ F นะครับแล้วก็หมุดภายในที่จุด A หรือ จะกลับไปที่ทั้งระบบก็ได้ ผมดูหน่อยนะครับ ผมกำลังยัดเยียดความรู้ที่เราไม่รู้ให้พวกเราอยู่นะครับ อันนี้ ถ้ากลับไปทั้งระบบก็รวมแรงแกน x เท่ากับ0 fx ที่อยากรู้ไปทางขวา 12 ตัวนี้ดูที่รูปนี้นะครับ 9 ตัวนี้ นะครับ แล้วก็นะลบ 12 คือตัวนี้ นะครับก็มองให้มันออกเท่านั้นเอง แล้วก็ 15.69 คือตัวนี้ แล้วก็ตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆนะครับกับเครื่องหมายก็ได้ 6.69 เช่นเดียวกับการใช้ระบบย่อยเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนทดสอบเราใกล้ตัวที่สุดนะครับจะทำแบบ ทั้งระบบย่อย2ซีกก็ได้ หรือจะทำแค่ซีกเดียวฝั่งเดียวแล้วกลับไปทำที่ free body ทั้งระบบให้ครบทุกคำตอบก็ได้ เพราะฉะนั้นแนวโน้มการทดสอบเรานะครับสำหรับที่เรียนกับผมเนี่ย เราจะให้หาฐานรองรับที่เป็นทิ้ง2ตัวให้ได้คำตอบให้หมด แล้วก็ตรงหมุด ที่มันแยกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการทดสอบของเรา รูปร่างก็คงเป็นแบบนี้แหละครับใช่ไหมครับแต่แค่ก็ต้องระวังเรื่องแรงก็อาจจะไปอยู่ฝั่งนี้ไอ้นี่อยู่ฝั่งนี้อะไรเงี้ยเท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา take moment เป็น รวมแรงเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคอสไซเป็นผมว่าเราทำได้หมดแล้วนะครับ แต่เนี้ยเนื้อหาที่เหลือนะครับอาจจะเอาแค่วิชากลศาสตร์ก่อนมันจะเป็นเรื่องพวกนี้ไปตลอดแล้วครับ นะครับผมก็ อาจจะสอนมานานหรือเข้าใจมานานเนี่ยเรื่องพวกนี้ผมจะทำเมื่อไหร่ผมก็ต้องทำได้ ไม่ใช่ผมเป็นครูนะครับ เพราะว่าผมเป็นวิศวกร จะทำเมื่อไหร่ต้องทำได้ที่เรากำลังเรียนอยู่นี่ครับ แต่บางเรื่องเนี่ยมันอาจจะต้อง ลืมไปเปิดตำราดูแต่พวกนี้ทำเมื่อไหร่ต้องทำได้ นะครับพวกเรา ลองเดินมาหาผู้รู้ก็ได้อาจจะไม่ใช่ผมเนี่ย ถ้าเขารู้จริงเขาทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ เหมือนเราไปหาคนเก่งสอนหนังสือให้เรานะครับเขาสอนเราได้ตลอดเวลานะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นฝากไปดูเรื่อง ตัวอย่างนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับในกรณีของ Three Hinge Arch นะครับ Hinge แบบ3จุดนะครับในกรณีของเป็นโครงสร้างโค้งนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ